สวัสดีครับกับผมซินแสหมิงนะครับหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยแล้วก็โหงวเฮ้ง วันนี้ผมกลับมาพบกับ เพื่อนๆแฟนเพจ ของผมนะครับซินแสหมิง แล้วก็ YouTube ก็เป็น Account เดียวกันคือซินแสหมิงนะครับแล้วก็แฟนๆ Pocketbook ที่น่ารักของผมคือทั้งหมดคือเพื่อนๆผมทั้งนั้นแหละนะฮะวันนี้ผมกลับมาพบกับท่านในหัวข้อที่เป็นสาระความรู้อย่างมากมายเลยเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์แห่งโหงวเฮ้ง นะครับว่าด้วยเรื่องของหน้าผาก ทุกวันนี้คนเรายังเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของหน้าผากกว้างหรือไม่กว้างนะ บางคนเข้าใจผิดนะฮะ บางคนไปให้คำนิยามผิดว่าหน้าผากกว้างคือหน้าผากอย่างนี้คือหน้าผากกว้าง คำนิยามของหน้าผากกว้างจริงๆแล้วดูตรงนี้ผมบอกอย่างนี้ก่อน ผู้ชายที่หน้าผากกว้าง ดีมาก ผู้ชายที่หน้าผากกว้างจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ดี เป็นผู้นำได้ดีหน้าผากถือเป็นธาตุไฟ นะครับคนที่หน้าผากกว้างจะมีสติปัญญาที่ดี มีความจำดี นะฮะ แต่ว่าก็ต้องดูด้วยนะบางคนแม่งอายุยัง20กว่าแต่หัวเถิกมากเลยอันนั้นติงตองนะฮะไม่ได้จัดเป็นหน้าผากกว้างเกว้างไงหรอกแม่งติงตอง ต้องดูให้ดีนะฮะต้องดูให้ดี และคำว่าหน้าผากกว้างสำหรับผู้ชายที่บอกว่าดีนั้น คือเขาสามารถที่จะเป็นใหญ่ได้ในอนาคตเป็นใหญ่ก็คือเป็นใหญ่ในองค์กรที่เขาทำอยู่ เล่นการเมืองก็มีโอกาสที่จะเป็น มีตำแหน่งสูงเป็นทหารตำรวจก็มีโอกาสที่จะมีตำแหน่งสูง นะฮะเป็นผู้นำส่วนผู้หญิงหน้าผากอีไม่ควรกว้างเกินไป ผู้หญิงถ้าหน้าผากกว้างเกินไป จะเหน็ดเหนื่อย คือผู้หญิงนำมากแล้วจะเหนื่อยเคยได้ยินไหมฮะผู้หญิงถ้าเก่งมากเกินไปชีวิตจะชีช้ำซี่ชีช้ำ ผู้หญิงเก่งมากเกินไปส่วนใหญ่จะชีช้ำนะฮะ ทีนี้หน้าผากกว้าง คำนิยามของมันดูตรงไหนผมบอกเลยว่าหลายคนยังเข้าใจผิดนะ หน้าผากกว้างคือต้องดูด้านข้างนะฮะนี่เขาเรียกหน้าผากกว้าง ไอ้ข้างบนเนี่ยเขาเรียกหน้าผากสูง นี่คือส่วนสูงนี่คือส่วนกว้าง หลายคนไปเข้าใจว่าหน้าผากกว้างแล้วหัวเถิกขึ้นไปตรงนี้แคบตายห่าเลยนั่นไม่ใช่นะฮะหน้าผากกว้างคือออกด้านข้างไอ้ข้างบนนี่คือเขาเรียกหน้าผากสูง ไปเข้าใจใหม่นะ ถ้าหน้าผากกว้างและสูงสำหรับผู้ชายผมบอกไปแล้วว่าดีมาก กิจการงานสำเร็จทำงานสำเร็จมีชื่อเสียง ผู้หญิงหน้าผากไม่ควรกว้างเกินไป นะฮะผู้หญิงก็อาจจะมีแต่โค้งๆหน่อยๆอันนี้ถือว่าดี ถือว่าดี ผู้หญิงไม่ควรหน้าผากกว้างเกินไป แต่ผู้ชายถ้าหน้าผากต่ำเกินไป คือไหล่ผมลงมาเยอะเกินไป หรือหน้าผากแคบเกินไป คือไหล่ผมตรงนี้เข้ามาด้านข้างมากเกินไป พวกนี้จะเป็นคนจิตใจแคบฮะ จิตใจแคบ แม่งใจมด คือคิดอะไรแค่ คิดแต่เรื่องของตัวเองอ่ะ แล้วบางคนถ้าเกิดว่าหน้าผากแคบด้วยหน้าผากต่ำด้วยคิ้วชิดด้วย มันคิดอะไรใจแคบ คิดแบบคนใจแคบ หยุมหยิม จุกจิก งี่เง่า หาเหว น่าเบื่อ แม่งจะคบเลยผู้ชายแบบเนี้ย มันจะมีคอนเซปต์นี้เลย คุณไปดูเหอะ ไม่ผิดเพี้ยนจากที่ผมบอก แล้วผมก็ใช้ภาษาตรงๆตรงนี้ด้วย ให้คุณไปใช้ดูได้เลยนะว่า หน้าผากกว้างกับแคบเป็นยังไง นะฮะ งั้นถ้าเกิดคุณมีเจ้านายที่หน้าผากแคบ แคบเกินไป คิ้วชิดด้วย มันจะเป็นเจ้านายที่ชอบด่าลูกน้องมากเลยฮะ ชอบด่า ชอบตำหนิลูกน้อง ชอบประจานลูกน้อง เรียกมาพูดเฉยๆไม่ได้ แม่งต้องด่าให้คนอื่นฟังด้วย เป็นคนที่ใจแคบ นะฮะ ใจมันเข้าง่ามนิ้วอ่ะ ใจแคบมาก ถ้าคุณมีเพื่อนแบบนี้ คุณรู้เลยว่าเพื่อนแบบนี้ใจแคบ นะฮะ มันเป็นคนที่คิดแต่ตัวของตัวเองเป็นหลัก ไม่ค่อยมีความ เอื้ออาทรคนอื่น คิดแต่วนเวียนแต่เรื่องของตัวเองอย่างเดียว นะฮะ นั้นไปดูให้ดีนะ หน้าผากกว้างกับหน้าผากแคบดูตรงไหน แล้วก็ เอาไปใช้ดูคนได้เลย นะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สำนักมังกรทอง 8 เป็นสำนักงานเป็นออฟฟิศของผม ผมเป็นเจ้าสำนักนะฮะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไป ผมมีสาระมาพูดให้เพื่อนๆฟังมากมาย รับรองว่าสุดยอดทุกอัน แล้วคุณจะไม่เคยได้ฟังจากที่ไหนเลย เพราะมันเป็นสุดยอดของศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยแล้วก็โหงวเฮ้ง วันนี้ลาท่านไปก่อน สวัสดีครับ